แม่เชื่อว่าในสิ่งที่เขาทำบ่อยๆ ฝึกฝนบ่อยๆ ทำซ้ำๆเนี่ย ก็น่าจะทำให้เขาพัฒนาขึ้นได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนแม่ฝนนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Bright and Mom Story ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ แม่ฝนเนี่ยก็อยากจะเอาเอ่อตัวเจ้าหนังสือแบบฝึกหัดนะคะของ KUMON นะที่แม่ฝนเนี่ยไปซื้อมาจากที่ร้านหนังสือ ซี เอ็ด นั่นเองนะคะ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านที่ผ่านมานี้นะคะอืมด้วยความที่ว่าตอนนี้น้องไบร์ทอยู่อนุบาลสามใช่ไหมคะ แต่ว่ากำลังที่จะเดี๋ยวปีนี้เขาก็จะเรียนจบแล้วเนาะ แล้วก็กำลังจะ move ขึ้นชั้นไปที่ป หนึ่ง ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเออไอเรื่องวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะสำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเริ่มในการบวกลบเนาะตั้งแต่เริ่มต้นง่ายๆ แต่ว่าตอนนี้คือหลักสูตรที่น้องไบร์ทเรียนอยู่อนุบาลสามที่โรงเรียนเนี่ยเขาเริ่มมีการบวกและลบอยู่แล้วนะคะ แต่แม่ฝนอยากจะซื้อแบบฝึกหัดเนาะมาให้น้องไบร์ทเนี่ยเขาได้มีการฝึกค่ะ แม่ฝนก็เลยไปเจอนะที่ร้านหนังสือ ซี เอ็ด นั่นเองนะคะ นี่ นะคะเขาจะเขียนไว้เลยนะว่าเป็นแบบฝึกหัดของหลักสูตรแบบ KUMON อะไรอย่างนี้เนาะป หนึ่งนะคะ เป็นการบวกค่ะเล่มแรกนะ แล้วก็เล่มที่สองนะจะเป็นเรื่องของการลบนั่นเองนะคะ ก็น้องไบร์ทเนี่ยยังไม่เคยเรียนนะคะที่ KUMON ค่ะ แต่ว่าแม่ฝนเนี่ยลองลองมาเปิดดูเนื้อหาแบบลองเปิดดูแบบฝึกหัดข้างในของเล่มทั้งการบวกและการลบแล้วเนาะ แล้วก็เลยคิดว่าเออมันน่าสนใจแล้วก็ละค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เล่มแรกก่อนเลยนะ แม่ฝนก็จะมารีวิวนะเรื่องของหนังสือแบบฝึกหัด KUMON นะคะสำหรับการบวกก่อนเลยละกันนะคะ เนี่ยแม่ฝนก็ลองเปิดดูแล้วนะเนื้อหาแบบเป็นเนื้อหาที่ไบร์ทกำลังน้องไบร์ทกำลังเรียนอนุบาลสามเลย ซึ่งแม่ก็เชื่อว่าหลายๆโรงเรียนเนาะก็น่าจะเป็นหลักสูตรเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับแม่ๆแล้วก็ทางบ้านในช่องของ Bright and Mom Story ด้วยเนาะ นะคะเริ่มต้นจากการเติมตัวเลขที่หายไปนะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงร้อยเพราะว่าเด็กอนุบาลสามอย่างของน้องไบร์ทตอนเนี้ยแม่จะสังเกตเห็นว่าแบบฝึกหัดที่น้องไบร์ทได้ทำการบ้านในแต่ละวันนะคะ ช่วงอนุบาลสามเนี่ยจะมีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงห้าสิบ แล้วพอห้าสิบเสร็จก็จะเป็นเลเวลแบบห้าสิบถึงหนึ่งร้อยละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในเนี้ยคือมีครบหมดเลยนะคะ เขาก็จะให้แบบเด็กๆนะแบบฝึกหัดในเนี้ยเขาจะมีให้เขียนแบบว่า เลขที่ถัดไปนะคะ เช่นหนึ่ง หนึ่งแล้วจะต้องไปสอง สองไปสาม สามไปสี่ คือให้เด็กเหมือนแบบรู้เลขที่แบบเอ่อ forward ไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่าเออมันก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเป็นลำดับขั้นตอนดีอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการบวกเป็นหลักหน่วยเห็นไหมคะ อ่ะนะคะ จะมีการบวกเป็นหลักหน่วยค่ะ เป็นเลขหลักหลักหน่วยนะ ก็คือจะแบบตั้งแต่ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงสิบนี่แหละนะคะ แต่ว่าจะเริ่มจากบวกหนึ่งก่อน เห็นไหมคะ ก็จะเป็นทีละ step อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวกสองนะคะ มีตั้งแต่หลักหน่วยบวกหลักก็คือเป็นเลขหลักเดียวนะคะ บวกกัน แล้วก็พอหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มแบบเลเวลเป็นเลขสองหลักบวกกับเลขหนึ่งหลักนะคะ สองหลักบวกหนึ่งหลักนะ ก็คือจะค่อยๆแบบเริ่ม up level ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งแบบว่าเป็นการบวกที่ตั้งแต่บวกจากบวกหนึ่งใช่ไหมคะ ไปจนถึงบวกเลเวลแบบบวกแปดบวกเก้าจะเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ที่สำคัญคือด้านหลังนะ เขาจะมีเฉลยนะคะ ให้กับเราด้วยนะคะ แม่ๆเขาก็จะมีเฉลยบอกหมดเลยค่ะว่าเฉลยข้อสอบหรือว่าเฉลยแบบฝึกหัดนะคะว่าหน้านี้ถึงหน้านี้เนี่ยคำตอบแต่ละข้อเนี่ยคืออะไรให้เราสามารถที่จะตรวจคำตอบได้ด้วยนะคะ มันง่ายเนาะแล้วก็ช่วยในการฝึกลูกด้วยอันนี้คือการบวกนะคะ เล่มที่หนึ่งนะ ส่วนเล่มที่สองคือเรื่องของการลบนั่นเองนะคะ การลบเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะคะ จะให้เราเนี่ยเติมตัวเลขที่หายไปเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เติมตัวเลขที่หายไปนะเนาะก่อนที่จะไปลบเนี่ยก็จะมีการ ทบทวนให้บวกก่อนเห็นไหมคะ ก็จะมีแบบทบทวนให้บวกก่อนใช่ไหมคะ เติมตัวเลขที่หายไปแล้วทบทวนในการบวกก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเริ่มในเลเวลของการลบ ลบแบบหนึ่งหลักก่อนนะคะ ก็เริ่มเหมือนกันเหมือนการบวกเลยที่แม่ดูนะ ก็คือเริ่มจากลบหนึ่ง เมื่อกี้บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม ไปจนถึงบวกเก้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ เริ่มจากลบหนึ่งก่อนเช่นเดียวกันนะ เป็นเลขหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็แม่ก็มองดูว่าเออแบบนี้เนี่ยเด็กๆจะแบบทำเพลินๆแล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองไป up level เป็นเลขสองหลักสามหลักตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเห็นไหมคะ แล้วก็จะเริ่มแบบยากขึ้นเนาะ ก็คือจากหนึ่งหลักก็จะเป็นสองหลักละนะคะ จะเป็นเริ่มของหลักสิบนะคะ มาลบกับหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การลบของเขาเห็นไหม เขาจะเป็นสามตัวละนะคะ จะเป็นสาม สามตัวละนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นเลขหลักเดียวสามจำนวน อาจจะเริ่มเป็นเลขหลักเดียวสามจำนวนละค่ะ เห็นไหมคะ จากเดิมที่จะเป็นเอ่อสองจำนวนใช่ไหม คือหน่วยบวกหน่วย หน่วยลบหน่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นสองหลักลบกันหนึ่งหน่วยใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะเป็นเลขของสามจำนวนแล้วว่าจะมีทั้งบวกและลบผสมกันอยู่ข้างในแบบฝึกหัดเลยนะคะ แม่เชื่อว่าในสิ่งที่เขาทำบ่อยๆ ฝึกฝนบ่อยๆ ทำซ้ำๆเนี่ย ก็น่าจะทำให้เขาพัฒนาขึ้นได้นะคะ แม่ฝนก็เลยลองไปหาซื้อมาค่ะ ได้เล่มนี้นะ แล้วก็สองเล่มนี้ราคากับด้าน สองเล่มนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เล่มละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ว่าแม่ฝนเนี่ยเป็นสมาชิกของ ซี เอ็ด เนาะ ก็ไปซื้อได้ส่วนลดนะคะ เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองเล่มนี้นะคะ ทีเนี้ยแม่ฝนน่ะ น้องไบร์ทเขาเห็นแล้วล่ะ แบบฝึกหัดสองเล่มเนี้ย แล้วเขาก็ถามว่า เอ๊ะ หม่าม้า เขานึกว่าหนังสือนิทาน มาม่าหนังสือใหม่หรออะไรอย่างนี้นะคะ แม่ก็บอกว่าใช่ อันนี้เป็นหนังสือแบบฝึกหัดให้ bright อ่ะสำหรับเอามาไว้แบบคิดเลขฝึกในการบวกลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกเขาไปละนะคะ ว่าอันไหนบวกอันไหนลบนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะ ก็บอกให้เขาเตรียมตัวไว้ก่อนค่ะ แต่คุณแม่เนี่ยยังไม่ได้น้อง bright ยังไม่ได้เริ่มทำนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่แม่ฝนมารีวิวนะ ก็จะรีวิวก่อนว่าไอ้สองเล่มเนี้ยการบวกการลบของแบบฝึกหัด KUMON เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ ข้างในนี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแม่นะก็จะให้น้อง bright นะคะเขาลองฝึกทำนะ แล้วถ้าเกิดน้อง bright ทำแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง ดีไม่ดียังไง เดี๋ยวแม่ฝนจะมารีวิวให้แม่ๆแล้วก็ทางบ้านในช่องของ Bright and Mom Story เนี่ยฟังอีกทีนึงนะคะว่าผลลัพธ์มันดีไหมนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแม่ฝนเป็นกำลังใจให้แม่ฝนและน้อง bright ด้วยนะคะ เราจะได้สร้างสรรค์แล้วก็ทำ อี พี ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แม่ๆและทุกคนทางบ้านนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย